สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาว Bonsai นะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ในช่อง Bonsai แก้วแปดริ้วนะครับ นะ วันนี้ผมจะมา แนะนำเพื่อนๆวิธีการคัดกิ่งคัดตำแหน่งนะครับ อันนี้เป็นสนเพาะเม็ดนะครับสนทะเลเพาะเมล็ดนะครับเนี่ยเราได้เมล็ดแล้วเราเพาะเมล็ดมา ตอนนี้ก็หลายปีแล้วนะครับตอนนี้เราจะมาคัดกิ่งนะครับเพราะว่าเราได้เขียง ไปรอบนึงแล้วอันนี้คือเขียงที่เรารอบนึงแล้วแล้วเราปล่อยกิ่งไว้นี่ฮะ นี่อันนี้คือเราตัดเขียงแรกไปนะครับ นะเดี๋ยวเราจะมาบอกเทคนิคนะครับวิธีการคัดกิ่งนะครับวิธีการคัดกิ่งในแบบฉบับของผมนะครับผม แรกๆเลยนะครับ เพื่อนๆต้อง เอา ใบออกก่อนนะครับ ใบพวกนี้ถ้าเรา ทิ้งไว้เนี่ยมันจะเป็นกิ่งต่อไปนะครับเนี่ยใบที่เกิดตรงเนี้ย ที่การคัดกิ่งเนี่ย เราต้องมี กิ่งล่างก่อน นะครับกิ่งล่างหรือว่า กิ่ง ที่ชาว Bonsai เรียกว่ากิ่งหนึ่งนะครับกิ่งนี้ นี่ฮะ เราจะไม่เอา กิ่งที่เป็นกระโดงขึ้นออกเอาไว้นะครับเราจะตัดออกไว้กิ่งนี้ กิ่งล่างเนี่ยที่เราคัดไว้เนี่ยจะออกข้างไหนก็ได้ข้างซ้ายก็ได้ข้างขวาก็ได้นะครับ แต่ที่สำคัญคือวิธีการคัดไม้คัดกิ่งเนี่ย กิ่งที่ อยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับควรจะ ใหญ่ กว่ากิ่งที่อยู่ลำดับต่อไปนะครับกิ่งที่อยู่ลำดับต่อไปเนี่ย เราจะเรียกว่า กิ่งที่สองเนี่ยกิ่งลำดับต่อไปนะครับ นะฮะกิ่งลำดับคือผมจะใช้ศัพท์ แทนกิ่งที่ เกิดก่อนเป็นกิ่งที่หนึ่งกิ่งที่ลำดับถัดไปคือกิ่งที่สองนะครับผมจะนับทุกกิ่งนะผม บางท่านน่ะอาจจะมีกิ่งหนึ่งกิ่งสองกิ่งหลังกิ่งหน้ากิ่งหน้ากิ่งหลังอะไรเงี้ยมันจะทำให้งงนะครับให้บางท่านงงสับสนนะครับผมจะเรียกตำแหน่งทุกกิ่งเลยนะครับเพื่อความไม่สับสน นะครับกิ่งแรกผมจะเรียกกิ่งที่หนึ่ง กิ่งแรกนี่ เวลาเราถามเพื่อนๆเนี่ยเวลา เพื่อนๆเราตัดสินใจเนี่ย เวลาเขียงและไม้แตกเนี่ยควรจะ ตำแหน่งความสูงของแต่ละช่วงระหว่างกิ่งที่โคนต้นไปถึงกิ่งที่หนึ่งจากกิ่งที่หนึ่งไปถึงกิ่งที่สองเนี่ย ควรจะเป็นแบบไหนนะครับในความ ในที่ผมทำนะครับ ผมจะพอดูจังหวะ ขนาดของไม้เป็นหลัก ไม่สูงมากไม่ต่ำมาก ถ้าเราต้องการไม้สูง เราต้องการไม้ทรงสูงเนี่ยเราก็ไว้กิ่งสูงได้ ช่วงนี้สูงได้ ถ้าเราทำไม้ ครับ ถ้าเราทำไม้ไซส์ขนาดกลางเนี่ยเราก็ลดตำแหน่งกิ่งหนึ่งลง พอเราลดตำแหน่งกิ่งลงเนี่ยครับ จังหวะกิ่งก็จะลดตามมา แต่ถ้าเราเพิ่มกิ่งหนึ่งให้มันสูงขึ้นเนี่ย จังหวะ ไม้มันก็จะสูงขึ้นตามนะครับ อันนี้ผมทำเป็นไม้ไซส์เล็กนะครับ พอจังหวะแรกเราได้จังหวะแค่นี้แล้ว ครั้งต่อไปเนี่ย โดยประมาณให้เอาครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของชุดแรกเนี่ย ระหว่างกิ่งหนึ่งมาถึงโคนเนี่ย เราก็เอาสักครึ่งหนึ่งเพื่อที่จะสร้างกิ่งที่สองต่อไป กิ่งที่สอง หลักๆเลย คือผมว่ามีความจำเป็นต้องอยู่ตรงข้าม อยู่ตรงข้ามกับกิ่ง หนึ่งกิ่งฝั่งนี้ หรือ ถ้า ไม้ใครไม่ออกตา จะออกตาไปข้างหลังก่อน เราสามารถเอากิ่งที่สองไปข้างหลังก่อนได้ แล้วเอากิ่งที่สาม มาตรงข้ามกิ่งที่หนึ่งไม่ผิดนะครับได้ แล้วแต่จังหวะไม้ตาไม้เป็นตัวกำหนดนะครับ จังหวะไม้ตาไม้เป็นตัวกำหนดนะครับไม่มี มาชี้ชัดว่า แบบไหนผิดแบบไหนถูกนะครับ ที่สำคัญที่สุดคือ ทำแล้ว ให้มองดูไม่ขัดสายตาไม่กิ่งไม่ทับกันไม่ซ้อนกันไม่บังกันนะครับ นี่นะครับอันนี้ผมก็จะ1 2 3แล้วก็ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ4วนไปเรื่อยนะครับวนไปรูป ถ้ามองจาก top view จะเป็นรูปดาวกระจายเป็นรูปพระอาทิตย์แสงพระอาทิตย์ออกกระจายกระจายออกเนี่ยแต่ที่สำคัญคือ กิ่งที่หนึ่งใหญ่กิ่งที่สองลำดับใหญ่รองมากิ่งที่สามเล็กลงมาเล็กลงมาเรื่อยจนถึงยอดเพราะฉะนั้นช่วงของจังหวะ จะสร้างกิ่งเนี่ย ช่วงแรกคือจากโคนถึงกิ่งหนึ่ง ชุดที่สองจากกิ่งหนึ่งถึงกิ่งสองก็ลดระดับครึ่งหนึ่งก่อนครึ่งหนึ่งของชุดแรกพอชุดที่สามไปก็ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งไปเรื่อยๆ โดยประมาณนะไม่ต้องเป๊ะโดยประมาณจะสูงหน่อยตามหน่อยได้ไม่มีปัญหาโดยประมาณเพื่อที่จะ เวลาไม้มันแตกกิ่งออกมาไม้จบสมบูรณ์แล้วมันก็จะมีความสมดุลมีความพอดีนะครับไม่บางทีระหว่างกิ่งหนึ่งกับกิ่งสองเนี่ยสั้นแต่ กิ่งสองไปกิ่งสาม ยาวเงี้ยเวลามองไม้ไปเนี่ยมันจะฟ้องตามันจะไม่สวยไม่สวยงามนะครับอันนี้คัดได้ง่ายแล้วพอคัดเสร็จแล้วตอนนี้พอกิ่งเราได้ขนาดแล้วเราต้องตัดเบรก การตัดเบรกคือการตัดยอด นี่ครับการตัดเบรกคือการตัดยอดไม้นี่เนี่ย นะครับการตัดยอดไม้ไว้เนี่ยเพื่อให้แตกข้าง พอเราตัดปุ๊บเนี่ยไม้มันจะแตกออกข้างๆเลยนะครับมันจะแตกออกข้างๆนี่ฮะมันจะแตกออกข้างๆ เนี่ยมันแตกออกซ้ายฝาซ้ายฝาเนี่ยฮะเวลาเขาเรียกว่าเบรก เบรกเพื่ออะไรเพื่อ ให้ไม้แตกออกข้างๆแล้วก็ไม่ให้ใหญ่เกินไปนะครับและกิ่งที่สองถ้าเรายังไม่ได้เราก็ปล่อยให้ยาวไปก่อนแต่ถ้าเราได้ขนาดเราก็เบรกแต่ถ้าเกิดว่ากิ่งอื่นมันโตก่อนกิ่งที่สามมันโตก่อนเนี่ย เราจะควบคุม การโตของเขาโดยการตัดก่อน เพื่อให้ไม้ตัวนี้นะครับมันหยุดการเติมเติบโตแล้วกิ่งที่เราเลี้ยงยอดไว้เนี่ยเพื่อที่จะให้ใหญ่เนี่ยใหญ่ทันกันเนี่ยมันจะโตต่อง่ายๆนะครับนี่คือหลักการง่ายๆเลยนะครับเราทำ ลักษณะเนี้ยวนไปเรื่อยๆทำลักษณะนี้วนไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ผมจะคัดกิ่งไว้ก่อน คัดกิ่งไว้ก่อนชุดหนึ่งนะครับคัดกิ่งไว้ก่อนชุดหนึ่งนี่นะฮะ แล้วรอแตกก็ตั้งยอดอีกนี่ไม้เราจะค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับเราจะทำไปเรื่อยๆนี่ฮะเนี่ยอันนี้เรามาคัดไม้เฉยๆนะครับเพื่อนๆทำแบบเนี้ย เพื่อนๆทำแบบเนี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอถึง ระยะเวลากลับมาทำใหม่กลับมาทำใหม่เรื่อยๆไม้ก็จะค่อยๆเป็นทรงไปเรื่อยๆนะครับนี่ฮะ นี่ครับแต่ละต้นก็ทำเหมือนกันต้นนี้ก็ทำเหมือนกันอีกเนี่ยฮะต้นนี้เราเคลียร์ ใบที่มันอยู่ออกก่อน มันจะแตกใบเยอะมาก เนี่ย นี่ครับ เนี่ยเพื่อนเห็นไหมเราเขียงเนี่ยพอเราเขียงปุ๊บเนี่ยมันจะแตก เราก็คัดไม้นี่จำเป็นต้องคัดกิ่งนะเพื่อนๆถ้าไม่คัดนี่ไม้จะเสียนะ ถ้าเพื่อนๆปล่อยไว้ให้มัน ใหญ่เกินไปเนี่ยไม้มันจะเสียเลยเพื่อนๆต้องคัดกิ่ง คัดไปก่อนนะครับ เพราะว่าไม้เนี่ย เราปล่อยให้มันแตกออกเยอะๆเนี่ยเราจะได้ตำแหน่งนะครับเราจะได้ตำแหน่งแล้วเราก็มาคัดกิ่งที่หลัง นะครับคัดกิ่งทิ้งไว้เนี่ย ไล่คัดไว้ก่อนใจเย็นๆคัดทิ้งไว้ นะครับวิธีการสร้างไม้ยิ่งทำไม้ไซส์เล็กเนี่ย โอกาสจะจบเร็ว ฝ่าไม้ใหญ่เพราะว่าเราไม่ต้องรอขนาดที่มันใหญ่ขนาดกิ่งแป๊บเดียวมันโตได้ขนาดได้จังหวะได้ความ สมส่วนมันแล้วก็ทำได้เลยทำต่อได้เลยโอเคนะครับคลิปนี้คงเป็นประโยชน์แต่เพื่อนๆมือใหม่นะครับที่ เริ่มเล่นไม้ Bonsai แล้วก็ฝึกทำครับ แนะนำ คำแนะนำของผมคือให้ทำไม้ไซส์เล็กๆก่อนหัดสร้างไม้ไซส์เล็กๆคือ1ตัดและแตกไว2จบเร็ว เรา ล่นระยะเวลาปกติเราทำไม้ต้นใหญ่เนี่ย 9 ปี 10 ปี 7 ปี 8 ปี แต่เราทำไม้ไซส์เล็กๆนะครับ ไม้ความสูงไม่เกิน 20-30 เซนเนี่ย เราอาจจะเป็น อาจจะเวลาเป็น 3 ปีจบ4 ปีจบ 2 ปีจบแล้วแต่ขนาดไม้นะครับ ง่ายๆนะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้ลองทำดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีปัญหาหรือว่าติดขัด ตรงไหนนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ขอให้เพื่อนสนุกกับการทำ Bonsai นะครับสำหรับวันนี้ ก็ จบนะครับ วิธีการคัดกิ่ง แล้วก็คลิปต่อไป เดี๋ยวจะทำอะไรก็เพื่อนๆลองติดตามดูในYouTube นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ของผมนะครับ แล้วก็อย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วเจอกัน คลิปต่อไปนะครับ ครับผมส่วนวิธีการดูแลนะครับเพื่อนๆไม้ จำพวกนี้เพื่อนๆ อย่าให้ขาดน้ำเพราะว่าเป็นไม้ที่กำลังโต อย่าให้ขาดน้ำขาดปุ๋ยแล้วก็ โรคที่สำคัญ สำหรับไม้ประเภทสนเนี่ยคือ หนอนที่เจาะลำต้นนะครับจะมีหนอนวิธีการสังเกตหนอนเจาะลำต้นเนี่ย มันจะเป็นรูถ้าตื่นเช้ามาแล้วรดน้ำเนี่ยมันจะมีขี้หนอนหล่นเนี่ยเราก็ต้องหาดู พอเจอต้องรีบฉีดยาดูแลรักษาไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะเจาะเข้ากลางลำต้นกลางกิ่งเนี่ยจะทำให้กิ่งตายต้นตายได้นะครับ ดินสำหรับปลูกเนี่ยดินใบก้ามปูทั่วไปผสมมะพร้าวเยอะๆนะครับผสมมะพร้าวสับเยอะๆนะครับ ชอบชื้นนะครับ แล้วก็ชอบน้ำนะครับ ขยันเปลี่ยนดินตัดรากเปลี่ยนกระถางไม้จะโตไวนะครับ โอเคครับผมแล้ว